สวัสดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องสาวตุ้มบ้านตาแยคือเก่าเหมือนเดิม กับวิวสวยๆอยู่ที่ทำงานพี่น้องเอ้ย สาวตุ้มอ่อนซ้อน ก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งว่าหม่องเฮ็ดงานสาวตุ้มนี่ บรรยากาศมันได้ได้เนาะ เฮ็ดงานไปกะแนมทางนอกไปกะมางามแท้นะ ก็เลยถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ เป็นคลิปสั้นๆเนาะ ทั้งเบิดนี่คือวิวที่แนมออกไปจากออฟฟิศสาวตุ้มเนาะ นั่งเช็คงานอยู่ก็แนมไป ก็เห็นวิวงามๆนี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดงานมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งมันก็บ่เหิงดอก คราวเดียวกดว่า เพราะว่ามันบ่แขนน่ะนะ ในใจมันบ่แขน <laughs> มันแนมออกไปทางนอกมันก็ได้เห็นวิวเห็นหยังจั่งซี้ล่ะ มันก็เลยผ่านไปไว พอคราวก็ค่ำแล้ว แต่ว่าก็เมื่อยคือเก่านั่นล่ะ เวียกหลายเนาะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆเด้อ กำลังใจให้เจ้าของนี่ล่ะนำพร้อม <laughs> สำหรับคลิปนี้สาวตุ้มขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชม รับเบิ่ง รับฟัง รับแนม พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวตุ้มขอลาไปแล้ว ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ